บางคนที่เขาไม่ออกจาก comfort zone ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่กล้า แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้มีเบาะรองถ้าเกิดเขาล้ม ชื่อป่านนะคะ ตอนนี้ก็เป็นนักวาดภาพใช้ชื่อว่า Juli Baker And Summer ค่ะ ป่านว่าคนน่าจะจำงานได้จากลายเส้นแล้วก็สีที่ใช้ความเละๆเทะๆของงานนั้น อีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีความเหมือนเล่าในมุมมองของผู้หญิง ป่านมักจะชอบวาดรูปผู้หญิง แล้วก็พยายามที่จะวาดรูปผู้หญิงที่มีลักษณะคล้ายๆกับเพื่อนเราคนรอบๆตัวเราอะไรเงี้ย พยายามที่จะแบบลบ beauty standard หรืออะไรก็ตามที่เราเคยเรียนสมัยแฟชั่น เราก็รู้สึกว่าศิลปะเหมือนเครื่องมือในการที่เราแบบได้บันทึกตัวตนหรือความรู้สึกหรือความคิดของตัวเอง ปีที่ผ่านมาเราได้ใช้มันเป็นเครื่องมือในการแบบตะโกนในสิ่งที่ที่สังคมไม่อยากจะพูดถึงแต่เราอยากจะพูดถึงอะไรเงี้ยศิลปะมันมันมีความสัมพันธ์กับคน แล้วเราก็คิดว่าศิลปะมันสัมพันธ์กับการเมืองของในแต่ละประเทศ เราคิดว่าจริงๆเราทุกคนน่ะชอบศิลปะแหละ ไม่ว่าแขนงใดแขนงหนึ่ง เช่นฟังเพลง อยากจะลองวาดรูปเล่นดนตรี หรือว่าปั้นหรืออะไรก็ตาม แล้วก็การที่รัฐส่งเสริมให้คนมีสิทธิ์ที่จะลองทำอะไรเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็เป็นสวัสดิการที่ทุกคนควรจะได้เท่าๆกันเราไปฝึกงานที่เบอร์ลินนะคะ เรารู้สึกว่าเราถูก treat เท่ากับพนักงานคนอื่น ถึงแม้ว่าเราจะเป็นเด็กฝึกงาน เขาแบบว่า take ความเห็นเราที่นู่นเขาสอนเรื่องการดีไซน์เพื่อคนเพื่อสังคมอะไรเงี้ย มันก็เป็น mindset ที่ต่างกันมากๆ แล้วก็มันเลยทำให้แบบ conversation ของเราที่นู่นนะมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนตอนอยู่ที่ไทยค่อนข้างเยอะ คือเราไม่เชื่อไอ้วลีขายฝัน ต้องกล้าออกจาก comfort zone เราจะถึงฝันถ้าเราพยายามมากพออะไรเงี้ย เพราะว่ามันไม่จริง เรารู้สึกว่ามีคนที่พยายามมากๆ แล้วไปไม่ถึงฝันก็มี หรือมีคนที่ไปถึงฝัน แต่เขาไม่ได้พยายามขนาดนั้น แต่ว่าเขามีต้นทุนชีวิตอะไรเงี้ย เราคิดว่าบางคนที่เขาไม่ออกจาก comfort zone ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่กล้า แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้มีเบาะรองถ้าเกิดเขาล้ม ความที่เราสบายใจกับสิ่งที่เราแสดงออกมาตราบใดที่เขา comfortable กับการแสดงออกแบบไหนก็ก็นั้นก็คือตัวตนเขา